ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับรายการ JKT Gamer Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Escape the Supermarket กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ติดอยู่ที่ Supermarket นะครับ เราต้องหาทางออกไปนะครับ ไม่น่าเห็นแก่ของฟรีเลยเรา <laughs> ที่เขามีโปรโมชั่นลด500%เกินอาจืบเราต้องกระโดดผ่านมัสตาร์ดและซอสมะเขือเทศไปนะครับ เพื่อนตามเร็ว โอเค ต่อมาเราก็จะเจอกับอะไรวะเนี่ย เอาเมื่อกี้ซอสมะเขือเทศแล้วนี่อะไรวะ อ่ะซอสพริกแล้วกันนะครับ มันน่าจะเป็นซอสพริกนะครับ อ้าวเจอแล้วทำไมฉันตายง่ายจังเลยล่ะเฮ้ย ทำไมผมตายง่ายจังล่ะครับเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันเสียฟอร์มนะครับต้องโดดใหม่อัชราดับเอาเฮ้ยหัวน้ำเงินนายรีบตามฉันมาแซ่ หัวน้ำเงินเอ้ยหัวน้ำเงินนี่อย่าบอกนะว่านายกดออกเกมอ่ะ นายนี่มันกระจอกอย่างไร ต่อมาเราก็จะผ่าน นะฮะโอเค เอาคุณผู้หญิงทำไมคุณยังไม่ไปล่ะครับ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ
เอาคุณผู้หญิงทำไมคุณยังไม่ไปล่ะครับนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ
ไม่ได้เอาใหม่ต้องเล่นให้เด็กมันดูอะจืบนี่อะจืบนี่เป็นไงล่ะครับผมเทพอะไรนี่ไม่ได้แฮกแมปนะเนี่ยเอาต่อมาเราก็เจอกับโซน บ้านบอลกันนะครับเดินผ่านไปอย่างชิโอ้โห คุณทำลายบ้านบอลตอนเด็กๆของผมมาเลยนะครับ คุณเอาภาพมาปาดตุ้ยแปะติดอย่างนี้ได้ยังไงครับ เอานายรีบเดินไปสินายไม่ต้องรอฉันหรอกนะ โอเคไหมเปล่าตูไม่ได้รอมึงตูแค่หยุดพักเฉยอ้าวเหรอ นี่ฉันประมาณตัวเองเกินไปแล้วเนี่ย ใช่แล้ว นายรีบตามมาแล้ว ค่อยๆกระดึบไปนะครับกระดึบอะไรวะกระโดดสิ เดี๋ยวต้องกะมุมนิดนึงนะคะเดี๋ยวโดดพลาดเดี๋ยวร่วงลงไปนี่ได้กระโดดใหม่นี่ซวยเลยนะครับ อาจิ๊บมึงไปทางไหนต่อวะเอาเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกระโดดไม่ได้ดิแกเสียชาติเกิดมากอาจิ๊บเอ้ยเกยผ่านแล้วเราก็จะลงมาที่สไลเดอร์ ทำไมกูไม่เดินอ้อมวะฉันรู้นะว่ามันมีน้ำเปียกทำไมฉันไม่เดินอ้อมโอ้โหเจอภาพแปะติดอีกแล้ว ชิปต่อมาเราจะกระโดดข้ามผ่าน ถ้วยใส่ลูกบอลนะครับโอ้โหมีลูกบอลหลากหลายสีสันมากเลยนะครับ <laughs> โอ้โห แล้วใครมันมาทำน้ำหกตรงนี้วะเนี่ยอย่าบอกนะว่า น้ำมันมาจากถ้วยใส่ลูกบอลแล้วมันจะหรือมันไม่ใช่ลูกบอลวะต่อมาเราเจอกับโซนผักนะครับให้ผัก มีประโยชน์มีวิตามินต่อร่างกายนะครับ <laughs> โอ้โหแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเลยนะครับทุกคน เราต้องกระโดดผ่านกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มต่อมาเราเจอที่ กับร้านหนังสือนะครับ ร้านหนังสือกับเขาวงกตอะไรเอาจะไปเดินติดทำไมล่ะไอ้นี่เด็ จึ๊บ เดี๋ยวต่อมาจะเอาทะลุอย่างนี้เลยอย่าบอกด้วยนี่คือร้านหนังสือในฮอกวอตส์อ่ะโอ้ อ้าวไม่ใช่ทางนี้เฮ้ยเดินมึนนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่คุณแบบ ผมเบิดคำสีว่าวครับ อาจืบอาจืบโอ้ยติดติดติดต่อมาเจอกับเขตก่อสร้างนะครับโอ้โหเราจะค่อยๆกระดึบไปนะครับกระดึบกระดึบ กระดึบนะครับโอเคค่อยๆกระดึบลงไปเรายังไม่อยากกลายเป็นปูนที่โดนฉาบอยู่ใต้คอนกรีตนะครับ ค่อยๆกระดึบอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน นะครับอย่าใจร้อนกันนะครับทุกคนโอ้โห นี่นะฮะครึ่งสุดท้ายฉันก็ไม่รอดโถเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใจร้อนมากเกินไปนะครับไม่งั้นเราต้องมาเริ่มใหม่เลยเฮ้ยไม่เป็นไรนะคะรอบนี้เราจะไม่วิ่งนะครับ เราจะค่อยๆกระดึบไปให้คิดว่าเราเป็นหอยทากนะครับ อาจืบค่อยๆกระดึบไปนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเราต้องมีความใจเย็นนะจ๊ะทุกคน โอเค ค่อยๆกระดึบแล้วทำไมเงาตัวมันไม่มีเงาไม้วะเฮ้ยโอ้ปุ๊บค่อยๆกระดึบ กระดึบ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ดึบ ดึบดึบ จะโอ้มีคนติดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเราด้วยนะครับ อ่าฮะนี่ค่อยๆกระโดดข้ามไปเนี่ยจะต่อมาเราเจอกับร้าน เฟรนช์ฟรายนะครับ <laughs> โอเคเราต้องกระโดดข้ามโอ้โหมันช่างรุนระทึกเหลือเกินครับช่องนี้ก็นิดเดียวจริงๆนะครับโอเคต่อมาเราจะ checkpoint ก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกับร้านเบอร์เกอร์นะครับไม่รู้เลยว่าร้านเบอร์เกอร์ชื่ออะไรนะจ๊ะ โอ้โหค่อยๆกระโดดข้ามเบอร์เกอร์ไปนะครับรู้สึกอยากกินชีสเบอร์เกอร์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ โอ้โหต่อมาเราก็จะเจอกับร้านซักรีดนะครับ ฉันจะมาหาเหรียญในนี้ดีไหมเนี่ยโอ้โหเจอภาพแปะติดอีกแล้วนะครับ อัดกรึบ อัดจึ๊บ ค่อยๆกระโดดผ่านโอ้โหฉันไม่มีกางเกงที่บ้านใส่พอดีฉันขี้เกียจซักด้วยฉันขโมยไปสักตัวสองตัวดีไหมเนี่ย เอาไม่ได้ไปทางนี้เหรอ ต้องไปทางนู้น อาจืบอ๋อนี่ก็จะเจอกับห้องเก็บ น่าจะเป็นห้องส่งสินค้ามากกว่าเป็นห้องเก็บ นะครับค่อยๆกระโดดขึ้นไปอะจืบ อะดึบเอ้ยต้องหมุนดีๆนะครับเดี๋ยวเราตกขึ้นมาเดี๋ยวเราได้กระโดดใหม่นี่คือเสียเวลาเลยนะครับ ไปทางไหนต่อวะโอเคทางนี้แล้วก็ค่อยๆเอากระโดดไม่ขึ้นช่วยด้วยอึ๊บ เอ้ยค่อยๆเราต้องการระยะแล้วไปไหนต่อวะอ๋อทางนี้โอ้โหกองเป็นสีดำเลยนะครับน่าจะเป็นของผิดกฎหมายแน่นอนหรือไม่ใช่วะหรือตุมโนไปเองวะอ่ะไปทางไหนวะอ่ะติดหัวอ่ะแต่ว่าโอ้โห เฮ้ยจะค่อยๆกระดึบไปนะครับโอเคเราขึ้นทางไหนวะอ๋อค่อยๆ จะโอเคตรงนี้เราต้องค่อยๆนะครับไม่งั้นเราล่วงลงไปกระดึบกระดึบเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะจ๊ะอย่าเพิ่งล่วงนะครับ อาชีพต่อมาเราจะเป็นผีช่องแอร์กันนะครับโอ้โหช่องแอร์สั้นมากเลย โอ้ด่านลุ้นระทึกนะครับ ผมจะบอกว่าผมเล่นอีด่านนี้ประมาณ10รอบนะครับไม่ผ่านสักทีตรงนี้นะครับมาดูกันรอบนี้ผมจะผ่านหรือเปล่านะครับเอ้ยผ่านอันที่2ไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเราจะผ่านอันที่3ได้แล้วคือแม่งด่านนี้แม่งเล่นประมาณ10กว่ารอบกูไม่ผ่านสักที เฮ้ยคือแบบคนที่แม่งมาเล่นกับผมอะจนแม่งแบบเอือมจนแบบคนที่เขารอนะเขาก็เอือมแบบอ๋อมึงกูไม่รอมึงละไปดีกว่า นะครับคือผมเล่นประมาณ10กว่ารอบอะโอ้โห รู้สึกเสียใจมากเลยนะเนี่ย ต่อมาจะเป็นด่านด่านอะไรวะโอ้ยแหลกนิดนึงนะครับ อะจึ๊บอันนี้ก็จะเป็นด่านไม่ใช่ด่านสิอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเนื้อนะครับเอาไว้เก็บแช่สต็อกสินค้าที่เป็นอาหารแช่แข็งนะครับโอ้โหเราจะมากระโดดที่กล่องกันนะครับเอาค้างโอ้ย เป็นอะไรเนี่ยครับอยู่กระตุก frame rate ตกหวบเลยนะครับ คาดว่าจะมีเด็กข้างบ้านมาแอบใช้เน็ตบ้านผมนะครับอันนั้นผมล้อเล่นนะครับไม่มีหรอก อาจิ๊บค่อยๆกระโดดไปนะครับรับรองว่าเราจะโดดรอบเดียวผ่านเห็นไหมเป็นไงล่ะจ๊ะ แบบโคตรสุโคยเลยนะครับด่านต่อไปนะครับก็จะเป็น ใช่เลยด่านที่กูจะเข้าตอนนั้นเลยอาจิ๊บค่อยๆกระโดดไปนะครับ นี่กระดึงกระดึงอาจิ๊บ อาจิ๊บ กระดึบ กระดึบ กระดึบต้องใจเย็นๆนะครับ อาชีพต่อมาเราก็จะทำการลงลิฟต์ไปที่ไหนวะตูดูไม่ทันโอ้โหลิฟต์ลงเร็วมาก ห้องเก็บสต็อกสินค้าเตรียมส่งเลยนะครับกด checkpoint ด่วนโอเคค่อยๆกระดึบไปกระโดดสิไม่ใช่กระดึบ อยู่ไหนเอ่ยอ่ะ ชึบกระโดด เส้นเลเซอร์สีแดงนะครับโอ้โหแค่สะกิดตีนนิดเดียวตุ๊กตายแล้วเหรอเนี่ย ชีวิตฉันโดนทำร้าย โอเค เอาใหม่นะครับรอบนี้เราจะตั้งใจเล่นนะครับห้ามเอาตีนหรือแขนของเรานะครับไปสะกิดกับอีเลเซอร์สีแดงนี้นะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับ โอเค ค่อยๆกระดึบไป ค่อยๆเดินนะจ๊ะอย่าเอาอะไรไปสะกิดมันเด็ดขาดนะครับเพราะว่าแค่ปลายรองเท้าเราออกไปแค่เศษ1/4นะครับ มันก็ ตายนะจ๊ะโอ้โหเป็นการตายที่แบบ เบิดคำสิว่าวนะครับโอเคเราจะค่อยๆกระดึบไป โอเคช้าๆนะจ๊ะจิ๊บอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวมันจะแล้วจะไปปีนกล่องทำไมอยากเป็นสไปเดอร์แมนหรือไง กึ๊บ ตรงนี้เราค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะเลี้ยวให้เองเดี๋ยวจะได้ โอ้ผมอยากยกมากเลยอะผมยกไปเลยได้ไหมผมขี้เกียจแบบเดินอ้อม จึ๊บ ไปที่ตุ๊ดจะเดินวนกลับมาทำไมวะเนี่ย บันไดหนีไฟนะครับ เราต้องไปที่โรงจอดรถสิครับ โอ้ มีรถเรียงรายกันอยู่3คันนะครับ โอเค อ้าว ขึ้นรถไม่ได้เหรอ อ้าว ไม่ได้ขับรถหนีเหรอ เดี๋ยวผมจะขับรถออกไป คือผมต้องเดินเหรอ หรืออะไร โอ้โห อึ๊บ อ้าว เขาไม่เปิดอ่ะ อ๋อ ต้องกระโดด โอเค รู้สึกแบบมีเขางอกขึ้นมาบนหัวเลยนะครับ โอ้โห เราต้องเผชิญหน้ากับแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอีกแล้วเหรอครับ โอ้โห อะจิ๊บ เราต้องแบบ ค่อยๆเดินไปนะครับ โอ้โห โอ้โห อะจิ๊บ อุ้ย โอ้โห มีส้มผ่านหน้าไปอันนึง เฮือ ไม่นะส้ม ส้ม เฮือ ส้ม อาจจะเอามันไม่ save ให้ผมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับ 2,000 ปีผ่านไปผมได้ทำการไปเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห มันไม่มี checkpoint ให้ คือต้องเล่นตั้งแต่อีด่านด่านอะไรนะ ด่านที่มันกระโดดผ่านเลเซอร์สีแดง รอบนี้ผมต้องไม่ตายนะครับ ไม่งั้นผมได้นั่งเล่นใหม่แน่นอน โอ้โห น้ำตาจีไหลเลยนะครับ โอเค เราผ่านองุ่นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรเนี่ย จิ๊บ อึ๊บ โอ้ ต่อมาเราจะมาที่อะไรอะ มา checkpoint ผมต้องขับรถเหรอ อีจุดน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะรถ โอ้โห โอเคได้เลย ก็จิ้ม อ่ะ รถนะ รถนะ รถออกสิครับ อะจึ๊บ อ่ะ เอา จะเอารถหาย เอารถออกมาสิครับ อ่ะ เอารถไม่ให้ผมนั่งอีก โอเค อ่ะ ทำไมมันขับไม่ได้ ขับได้แล้วนะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆขับ ค่อยๆขับไปนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ต้องกระดึบกระดึบนะคะ เพราะมันมีกัมมันตภาพรังสีอยู่ข้างหน้านะครับ ต้องค่อยๆกระดึบ ต่อมานะครับ เราก็จะซิ่งโลดนะครับ ลอยเศร้า อืด จะถึงบ้านแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งแหกโค้ง อย่าเพิ่งแหกโค้ง อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย เกือบคว่ำ เกือบคว่ำ ฮึบ อะจึ๊บ เอิบ อะ จึ๊บ นี่จอดรถก่อนนะครับ นี่ เราต้องไป save ก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JKT Gamer Thailand ด้วยนะครับ โอ้โห มีต้นไม้ที่ตรงนี้